นี่คือตลาดนินจาครับ มาเจอ สมาชิกครับนี่นัดหมายกันตรงนี้มาเจอกันเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปแคมปิ้ง ที่ระยองกาแฟนะโอเค ไป ของศิลปินปรีดาครับคนที่เดินทางมาถึงเนี่ยครับก็คือหลังคา
flysheet
อ่า flysheet แน่นอนจะต้องมี
หรือเขาเรียกว่า awning
อะไรนะ
awning Awning ครับ
แล้วเราก็จะผูกอย่างเงี้ยผูกกับต้นไม้หรือจะสมอก็แล้วแต่จะเป็นแบบนี้ฮะ เรามาดูด้านหลังอันนี้คือ
อันนี้คือสาก
<laughs> ที่ตะแกรงนี่คือ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับสไลด์ออกมาใช้
แอนวากอน
อ่าแกนมาก้อนแต่จริงๆได้ทุกรุ่น
ทำหน้าที่พันปีทั้งหมดเลย
โอเคโอ้โหสไลด์
โอ้ย แน่นอนเลย
อ่าอุปกรณ์
เฮ้ยดูเนี่ย
ครบเลย
พริกปลาร้า อันนี้หม้อข้าวนำเข้าจากจีน สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่รถยนต์หุงข้าว
อันนี้หม้อข้าว
ใช่ครับ
แล้วคุณสมบัติ
ก็คือ สิบสอง โวลต์นะใช้
สามารถ
หุงข้าวได้ สอง จาน
สองจาน
อ่า สองจานดูวิธี
เรามาห้าคน
ห้าคนเราก็กินแค่คนหุงไง
อ๋อ
โอเค
เออ โอ
อืมหุงเรียบร้อยสองคนจะไม่ได้กิน
้เป็นไง สองคนไม่ได้กินไม่ได้กิน
สองคนยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินครับเพราะ
พอดีเราไดเอทพอดี
เออ
น้ำตาไหลพรากครับ นี่เรามาลุยครัวของท่านจีวันนี้ออกแคมปิ้งครับแคมปิ้ง
ครับผม ปิ้ง
ที่ไหนครับตรงนี้
วันนี้บ้านเพนะครับสวนลูกชาติบ้านเพ
สถาน แรกส่วนครับ
คั่ว
ก็เป็นหอม
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมพริกแล้วก็มะเขือเทศ
อ่า ต้องต้องไหว้ก่อนไหม
สวัสดีครับ
เพราะว่ามะเขือเทศเดี๋ยวแม่เทศนะกลิ่นหอมมันออก
มะเขือเทศ คือไม่ต้องไหม้
ไม่ต้องไหม้
อ่าเป็นการคั่วที่
ใช่ใช่
พอให้มันสะดุ้งต้องบอกนะเชฟคนศรีสะเกษ
อ่า พูดพูดเหมือนอยู่อีสานเลยอุ้ยผมเป็นคน ไปไปเรียนที่นู่นเลยพอ
ไปเรียนที่เนาะ
พอได้รู้ภาษา
เรียนเรียนเรื่องคั่วนี่เลยครับคั่ว
ใช่ใช่ ก็รอให้มัน ระอุร้อนนิดนึง
อืมหอมมาทางนี้ด้วย
เขาระอุเนาะ
อ้าวปิดเลย
อยู่ตรงนั้นนะ
อ่าปิดเลยแล้วก็
ปิดไฟครับ
เราพักไว้ให้เขาเย็นสักครู่แล้วก็เตรียม
เขาให้เขาเขาเย็นตัว
ก็เมื่อกี้
ใช่
ทั้งหมด
มาโขลกตำรวมกัน
ใส่ครก จริงๆถ้าครกใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ
ได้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 ของเรามาแบบทัวริ่ง
แต่เราเราทัวริง
ตัวลิ่งอ่ะ
จำเป็นต้องย่อขนาดลง
ย่อขนาดย่อ
อ่า ความตั้งใจ
มีอะไรก็ใส่ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นครัวทัวริ่ง
ครับ คือเตรียมมาบ้างแต่
ทานว่าใส่ใจอะ
อืม
อ่า ใส่ใจด้วยใส่ใจด้วยจากที่โขลก จนได้ที่ละเอียดแล้วเราก็จะใส่
ปลา
ใส่มะนาว แล้วก็ปลา
ใส่ปลาอ่า
เป็นการอุปกรณ์นะครับถ้าเราจะเสริมเพิ่มเติมให้ครบเนี่ยควรมีพริกหยวก
อ่ามันจะได้มีปริมาณเนื้อเยอะ ก็ดูเอาหลบก้างมันนิดนึงเพราะว่า
อ่าปลานี้จะทอดกรอบเอาเฉพาะเนื้อ
นะ ใช่เอาเฉพาะเนื้อ
อ่าเวลากินมันจะได้หลังจากที่ได้เนื้อ
สบายใจ
เราก็โขลก เอาไปโขลกคน
พอพอลุงนะท่านเลี้ยวอีกโขกไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครกมันแน่น
โขกแน่นอ๋อ
ที่ที่เหลือเราก็
ไว้กินกับ
อาจจะไปกินกับข้าวสวยได้เรื่องของการ
ใช่ เสร็จแล้วก
ทำปลาป่น
็
อืม
อันนี้ไม่ใช่ผงเต้าหู้นะฮะเขาเรียกผงนัว
เป็น ผงชูรสนะ แต่ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่
อ่า
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
กวนอย่ากวน
คือกลมกล่อมแล้วก็
เขาเรียกว่าเคล็ดลับ
อืม
คนให้เข้ากันหรือจะตำอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ใส่นิดเดียว
อืมโอ้แต่ป่นปลาแห้งหากินยากนะใช่
อันนี้จริงๆใส่ปลาร้าได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้นะใส่ปลาร้าต้มสุก
โอเค เราสามารถเติม
ต้ม
ก็ก็ใส่พร้อมกับน้ำต้มใส่พร้อมกับน้ำต้ม
เติมรสชาติที่ชอบ เดี๋ยวเราจะ ชิมกัน
อืม
นะก็เสร็จแล้วครับ มื้อเย็นวันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ
ส้มตำส้มตำ
อาหารของทีมทัวริงทางอีสานนะครับครอบครัวอีสานเนี่ย
อ่า ต้องมี
จะต้องได้รับ การตำส้มตำเลี้ยงข้างในมีอะไรบ้างครับก่อนหน้า
ใส่มะละกอ ก็มีพริกกับกระเทียมเราโขลกให้เข้ากัน่
อาตำพริกกับกระเทียมโขลกไปแล้ว
นะ ใช่แล้วก็บางที่เขาก็จะใส่เกลือนิดนึงเพื่อให้มันโขลกพริกกระเทียมได้ง่ายขึ้น
ใส่เกลือ
อ่าใส่เกลือแต่ว่าอันนี้เราก็จะหั่น
อันนี้ใส่มะเขือเทศด้วยแล้ว
ที่ เลย
ต้องบีบไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องโขกโขกแล้วมัน
บีบนิดหน่อยไหม
ไม่ได้มันมันเปื้อนมือ
จะออก โขกแล้วมันจะออก
อ๋อครับเราเราไม่บีบมะนาวนะครับ
อืม ใช่
มะนาวปลา
เสร็จแล้วก็
แต่เราน้ำปลา
ปลาร้าก็เป็นกระใส
อืมไม่ได้ก็คือ
อ่า
คืออะไรครับเนี่ย
ปลาแดก
ปลาร้าปลาแดก
อ่าปลาแดกอ่ะ
อ๋อแล้วแต่
แต่ว่าเด็กปลาแดก
อ่าปลาแดกปลาแดก
จะเรียกนะครับแต่ก็คือความหมายเดียวกัน
ความนัวก็คือปลาร้าสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อนะ
อ่าอันนี้จะสะอาดนะครับ
แล้วแต่ความนัว
อ่าสะอาดแล้ว
เรา เรา
ผ่านพาสเจอร์ไล่พาส
เราใช้
อ่า
เจอร์ไล่แล้วอืม
วัตถุดิบที่
อืม
สะอาดแล้วคือ
ถูกต้องครับ
ไม่เรียกว่าตำเนาะแต่เหมือนกับการคลุกคลุก
อ่า
พร้อมกับออกแรงนิดนึงครกเนี่ยเราแคมปิ้งอะนะอาจจะ
ยำ พื้นที่ใช้สอยน้อย
จำเป็นจะต้องใช้ครกขนาดเล็กลง
เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือชิมนิดนึง
กลิ่นกลิ่นออกแล้ว
อันนี้ชิมฮะที่ชิม
อืม
ความเค็มนี่ต้องเอาไว้สุดท้ายนะ
สุดท้ายมันเค็ม
มันจะแก้ยาก
แก้ยาก
อ่าอ่า
ถ้าเราใส่น้ำปลาเยอะปลาร้าเยอะเกลือเยอะนี่โอ้โหแก้ยากมากเลยส้มตำ
แล้วสุดท้ายเราก็จะกินความเค็มนั้น
แก้ไม่ได้
ความเค็มถูกต้อง
เข้าไปถึงจะแก้แต่เราต้องกินเข้าไปจริงๆมีกลิ่นออกมาด้วยนะ
เออเอากลิ่นเข้าไปด้วย
เราไม่สามารถจะบรรยายเป็นกลิ่นได้
อ่า
เอาท่านดูได้เลยครับเป็นไงครับ
โอ้โหหมดฮะหมดไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
อ่า
นี่โอเคนะครับ
หยิบผิดครับโอเคครับโอ้
อ่า
อ่ะพร้อม
ส้มตำ และนี่คือเวลา มื้อเย็นชาวทัวริ่ง
อือหือ
นี่ครับ เป็นไงครับรสชาติส้มตำ
แซ่บแซ่บ
ส้มตำเขาเรียกว่าคา
ดึงหูไม่ติง
คาเต็นท์
อืม
เรียกอะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
นี่
อืม แซ่บแซ่บ
เผ็ดไหมพี่รับเผ็ด
บรรยากาศล้อมวง
อืม
ชาวทัวริ่ง
อืม
ครับ เรามาเจอกันโดยนัดหมาย
นัดหมายพี่ท็อป
อืม
ด้วยความด้วย
ครับอืม
เราไม่เจอกันนานแล้วนะ
จะพูดทำไมเนี่ย
ใช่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 อืมอยากกินผัดผักขั้นทีได้กินอย่างเงี้ยอืม
จริง ถ่ายช้าไปนิดนึงฮะของจะหมด
อืม อืม ด้วยความแซ่บ
แปลว่าอร่อย อันนี้ผัดผักแอบรักครับ เป็นไงครับรสชาติ
ใช้ได้เลยครับทำเองก็ได้
ยังไม่ใส่ปากเลย
เดี๋ยวยังเหรอ
อืม
อืม
อืมเป็นไงครับ
อืม
เจ๋วเลย
โอเคแซ่บอย่างเดียว ถ้าถ้ารสชาติไม่อร่อยเขาจะเงียบ จริงๆเบื้องหลังก็คนเนี้ยครับ เตรียมครับเตรียม ไม่เตรียมนี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตำนะครับ
อืม